นวโกวาท ธรรมวิภาค ปัญจกะคือหมวดห้า อนันตริยกรรมห้า หนึ่ง มาตุฆาตฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาตฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงยังพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป ห้า สังฆเภท ยังสงให้แตกจากกัน กรรมห้าอย่างนี้เป็นบาปอันหนักที่สุดห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ตั้งอยู่ในฐานปาราชิกของผู้ถือพระพุทธศาสนา ห้ามไม่ให้ทำเป็นเด็ดขาด อภินหปัจเจเวกห้า หนึ่ง ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ สอง ควรพิจารณาทุกๆวันว่าเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ สาม ควรพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สี่ ควรพิจารณาทุกๆวันว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ห้า ควรพิจารณาทุกๆวันว่า เรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจักได้ดีทำชั่วจักได้ชั่ว เวสารัชกรณธรรม คือธรรมะทำความกล้าหาญห้าอย่าง หนึ่ง ศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ สอง ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย สาม พาหุสัจจะ ความเป็นผู้ศึกษามาก สี่ วิริยารัมภะปรารภความเพียร ห้า ปัญญา รอบรู้สิ่งที่ควรรู้ องค์แห่งภิกษุใหม่ห้าอย่าง หนึ่ง สำรวมในพระปาติโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้าม ทำตามข้อที่ทรงอนุญาต สอง สำรวมอินทรีย์ คือระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำได้ ในเวลาที่เห็นรูปด้วยในตาเป็นต้น สาม ความเป็นคนไม่เอิกเกริกเฮฮา สี่ อยู่ในเสนาสนะอันสงัด ห้า มีความเห็นชอบ ภิกษุใหม่ควรตั้งอยู่ในธรรมะห้าอย่างนี้ องค์แห่งธรรมกถึกคือนักเทศห้าอย่าง หนึ่ง แสดงธรรมไปโดยลำดับไม่ตัดลัดให้ขาดความ สอง อ้างเหตุผลแนะนำให้ผู้ฟังเข้าใจ สาม ตั้งจิตเมตตาปรารถนาให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง สี่ ไม่แสดงธรรมเพราะเห็นแก่ลาภ ห้า ไม่แสดงธรรมกระทบตนและผู้อื่น คือว่าไม่ยกตนเสียดสีผู้อื่น ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึกพึงตั้งองค์ห้าอย่างนี้ไว้ในตน ธรรมัสสวนานิสงส์ คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรมห้าอย่าง หนึ่ง ผู้ฟังธรรมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง สิ่งใดได้เคยฟังแล้วแต่ไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ ห้า จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส พละคือธรรมะเป็นกำลังห้าอย่าง หนึ่ง ศรัทธา ความเชื่อ สอง วิริยะ ความเพียร สาม สติ ความระลึกได้ สี่ สมาธิ ความตั้งใจมั่น ห้า ปัญญา ความรอบรู้ พละห้า คือธรรมะเป็นกำลังห้าอย่าง อินทรีย์ห้าก็เรียก เพราะเป็นใหญ่ในกิจของตน นิวรณ์ห้า ธรรมะอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุความดี เรียกนิวรณ์มีห้าอย่าง หนึ่ง พอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจมีรูปเป็นต้น เรียกกามฉันท์ สอง ปองร้ายผู้อื่น เรียกพยาบาท สาม ความที่จิตหดหู่และเคลิบเคลิ้ม เรียกถินมิทะ สี่ ฟุ้งซ่านและรำคาญ เรียกอุทธัจจะกุกกุจจะ ห้า ลังเลไม่ตกลงได้ เรียกวิจิกิจฉา ขันธ์ห้า กายกับใจนี้แบ่งออกเป็นห้ากองเรียกว่าขันธ์ห้า หนึ่ง รูป สอง เวทนา สาม สัญญา สี่ สังขาร ห้า วิญญาณ ธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมประชุมกันเป็นกายนี้เรียกว่ารูป ความรู้สึกอารมณ์ว่าเป็นสุขคือสบายกายสบายใจหรือเป็นทุกข์คือไม่สบายกายไม่สบายใจหรือเฉยเฉยคือไม่ทุกข์ไม่สุขเรียกว่าเวทนา ความจำได้หมายรู้คือจำรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอารมณ์ที่เกิดกับใจได้ เรียกว่าสัญญา เจตสิกธรรมธรรมในที่นี้คือธรรมะนะครับ เจตสิกธรรมคืออารมณ์ที่เกิดกับใจ คือความคิดหรือเรื่องราวที่เรียกว่าธรรมะหรือธรรมารมณ์ เรียกว่าสังขาร อารมณ์ที่เกิดกับใจเป็นส่วนดีเรียกกุศล เป็นส่วนชั่วเรียกอกุศล เป็นส่วนกลางๆไม่ดีไม่ชั่วเรียกอัพยากฤต เรียกว่าสังขาร ความรู้อารมณ์ในเวลาเมื่อรูปมากระทบตาเป็นต้นเรียกว่าวิญญาณ ขันธ์ห้านี้ย่นย่อเรียกว่า นามรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมเข้าเป็นนาม รูปคงเป็นรูป ฉักกะคือหมวดหก คารวะหกอย่าง ความเอื้อเฟื้อในพระพุทธเจ้าหนึ่ง ในพระธรรมหนึ่งในพระสงฆ์หนึ่งในความศึกษาหนึ่ง ในความไม่ประมาทหนึ่ง ในปฏิสันฐานคือต้อนรับราศัยหนึ่ง ภิกษุควรทำคารวะหกประการนี้ สารานิยธรรมหกอย่าง ธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึง เรียกสารานิยธรรม มีหกอย่างคือ หนึ่ง เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนกันด้วยกาย มีพยาบาลภิกษุไข้เป็นต้นด้วยจิตเมตตา สอง เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนกันด้วยวาจา เช่นกล่าวสั่งสอนเป็นต้นด้วยจิตเมตตา สาม เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนกัน สี่ แบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณร ไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียว ห้า รักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนภิกษุสามเณรอื่นๆไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น หก มีความเห็นร่วมกันกับภิกษุสามเณรอื่นๆไม่วิวาทกับใครๆเพราะมีความเห็นผิดกัน ธรรมะหกอย่างนี้ทำผู้ประพฤติให้เป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่นเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกัน เป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อายตนะภายในหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อินทรีย์หกก็เรียก อายตนะภายนอกหก รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ คืออารมณ์ที่มาถูกต้องกาย ธรรมะ คืออารมณ์เกิดกับใจ อารมณ์หกก็เรียก วิญญาณหก อาศัยรูปกระทบตาเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักขุวิญญาณ อาศัยเสียงกระทบหูเกิดความรู้ขึ้นเรียกโสตวิญญาณ อาศัยกลิ่นกระทบจมูกเกิดความรู้ขึ้นเรียกฆานวิญญาณ อาศัยรสกระทบลิ้นเกิดความรู้ขึ้นเรียกชิวหาวิญญาณ อาศัยโผฏฐัพพะกระทบกายเกิดความรู้ขึ้นเรียกกายวิญญาณ อาศัยธรรมะเกิดกับใจเกิดความรู้ขึ้นเรียกมโนวิญญาณ สัมผัสหก อายตนะภายในมีตาเป็นต้น อายตนะภายนอกมีรูปเป็นต้น วิญญาณมีจักขุวิญญาณเป็นต้น กระทบกันเรียกสัมผัสมีชื่อตามอายตนะภายในเป็นหก คือจักขุสัมผัสโสตสัมผัสฆานสัมผัสชิวหาสัมผัส กายสัมผัสมโนสัมผัส เวทนาหก สัมผัสนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างไม่ทุกข์ไม่สุขบ้างมีชื่อตามอายตนะภายในเป็นหก คือ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา และมโนสัมผัสสชาเวทนา ธาตุหก หนึ่ง ปฐวีธาตุคือธาตุดิน สอง อาโปธาตุคือธาตุน้ำ สาม เตโชธาตุคือธาตุไฟ สี่ วายโยธาตุคือธาตุลม ห้า อากาศธาตุคือช่องว่างมีในกาย หก วิญญาณธาตุ คือความรู้อะไรได้